แม่เล่าเอง แตงโม ภัทธิดา เผยประสบการณ์รักกวาดเรียบทั้งวงการ ปิงปองธงชัย พิธีกรสายฮาล้วงลึกประสบการณ์รักแตงโม ภัทธิดา เผยคลิปสารพัดเพื่อน EP 4 แตงโม ภัทธิดา ไม่ต้องเมาท์แม่จะเล่าเอง ประสบการณ์รักกวาดเรียบทั้งวงการ เรื่องราววันนี้มันแซ่บซีดแบบที่พริกทั้งสวนก็มิอาจเท่า ไม่ได้เวอร์ลองฟังแล้วจะรู้ แตงโม ภัทธิดา ฉายาคาสโนวีที่กวาดเรียบทั้งวงการมันจริงไหม จุดนี้ไม่ต้องเมาส์ไม่ต้องเดา เพราะแม่จะมาเล่าเอง เทปนี้ออกไปต้องบอกเลยว่า วงการบันเทิงต้องสะเทือน พีคหนักประสบการณ์รักครั้งหนึ่ง เจ้าตัวเล่าว่าช่วงที่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำหน้าตาเย็บ 140 เข็ม ฟันหลอ ถักเปียสองข้าง ถ่ายรูปชูสองนิ้ว มันยั่วตรงไหน นอนโรงพยาบาลอยู่ห้อง VIP แฟนคนนั้นปกติจะมานั่งสมาธิให้ทุกวัน ทางเขาเชื่อว่าเรามีอาการดีขึ้นจากจิตใจ จากการนั่งสมาธิของเขาด้วย แล้วมีอยู่วันหนึ่งสวดไปสวดมา มันไม่สวดอย่างเดียว มันสวดไปเลย ทำเอาปิงปองอึ้งบอกว่า ขณะที่แม่ก็เว้าแหว่งร่างกายช้ำเลือดช้ำหนอง พร้อมทั้งขึ้นรูปสภาพแตงโมตอนรถคว่ำ พร้อมบอกว่าสภาพแม่ตอนที่มีความเวรกรรมแทรกซ้อน ผู้ชายคนนี้มาสวดไปสวดมา สวดแม่ ส่วนอีกเคสเจอกระแสเมาส์กินในกองถ่าย แตงโมบอกว่าไม่ใช่ในกองเป็นที่พัก ช่วงนั้นโสดคุยกับพระเอกคนหนึ่ง ถ่ายเรื่องอะไรไม่ได้เลย ได้ผัวกลับบ้านทุกที คบกันแต่ไม่ได้เปิดเผย เพราะเราก็ไม่ได้ชัวร์กับเขา ก็คุยกันมาอยู่แล้วมาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว ไม่มีใครรู้ เหตุการณ์ที่โรงแรมที่ไปถ่ายละคร แป๊บหนึ่งก็เลิกกัน เขาติดเล่นกีฬามากจนไม่มีเวลาให้เรา โดยเจ้าตัวยังบอกว่าทุกสถานการณ์เขามาเองทั้งหมด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทีมงานของเรานำมาฝากให้รับชมกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ